สวยไหม
ขอบคุณมากๆสวยมากเลยค่ะ
ญาติฝั่งผมญาติฝั่งปอยปาไปสี่ร้อยกว่าคน
โอ้โห
สวยมากสวยมากไม่สวยได้ไงจ่ายชุดเป็นแสนไงไม่สวยได้ไง
แหมเราจะเป็นพูด
เป็นงานงานหนึ่งที่เราจะจำไปตลอดชีวิตเลยอ่ะ และแล้วก็มาถึงจนได้ วันที่ เราจะไปซื้อแหวนให้กับน้องปอย เย่น้องรอวันนี้มาหลายปีหลายวันใช่ไหมลูก
ในที่สุดก็ได้ซื้อแล้ว
ในสุดก็ได้ซื้อแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปไม่ซื้อจะโบกให้
อยากได้แหวนแบบไหนครับ
เรนมีมีเพชรหนึ่งเม็ด
อ่าคุณหนึ่งเขาจองมาให้แล้วที่ช็อปเขาเรียกว่าช็อปอะไรนะ
ใช่ช็อปคาเทีย
คาที่
คาเทียเลยเหรอคาที่แน่นอน เข้าไปช็อป Cartier แต่ว่าออกมาคนซื้อคาที่แน่ๆ ประมาณเท่าไหร่วะ
เคยเห็นรีวิวอะในนั้นเขาบอกว่าเพชรหนึ่งเม็ดแต่ต่ำก็คือสามแสนน่ะ
โอ้ my god
เอาครึ่งเม็ด
แล้วกูซื้อเสื้อซื้อรองทงรองเท้าอะไรไปหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวจะเราเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องปอยนะครับโดยการที่ไปซื้อแหวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องปอยแกล้ง acting เออแกล้ง acting ดีใจ
เขาขอมาแล้ว
หลอกลวงประชาชี
บอกมันนะให้ซื้อแหวนตั้งแต่คบกันสามปี ตอนเนี้ยสิบเอ็ดปีกว่าๆแล้วจะสิบสองแล้ว
ลุงงี้ซื้อแหวนจากไทยดีกว่าเนาะ
เนี่ย
ถูกกว่าเยอะเลยอ่ะ ใช่ไหม ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ต้องพูดว่าอะไรวะ ผมต้องพาเดินไปอ่ะ ใช่ ไม่มีหรอกที่เหมือนเนี่ย ไม่มีเลี้ยว เพราะว่าจริงๆอ่ะคนจริงอ่ะโดนหลอกมาตั้งแต่แรกเด้อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่เมาอ่ะ พี่เมาเขาคงภูเก็ตมานานแล้วไงแล้วก็ จริงๆอยากจะทำแบบนี้ตั้งนานมากๆเลย หลายปีแล้ว
เขิน
หลายปีมาก เออแต่ว่า ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละ เออครั้งเดียว
อยู่กันครบเลยเหรอ
มีแค่ครั้งเดียวเออในชีวิตเนี่ย แล้วก็จะทำกับหนูแค่คนเดียวด้วย พร้อมไหม ไม่มีตังค์ซื้อแหวนแล้วเพราะว่าซื้อของมันหมดแล้ว อุ้ย พร้อมนะ สวยไหม
สวยมาก
แต่งงานกันนะ
เอามาจากไหนอะทุกคน
ซื้อตั้งนานแล้ว
ใส่สวมสิ
ไม่รู้ใส่ได้ไหมอ่ะลองดู
นี่ด้วย
พอดีเลย
น่ารักมาก
สวยไหม
ขอบคุณมากๆสวยมากเลยค่ะ
นี่ โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นไง
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์ไหม <laughs> เอา
ตอนนี้ผู้ผู้เตรียมตัวร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้ว
คือหนูรู้มาก่อนไหม
ไม่รู้เลยก็รู้ว่ามาซื้อแหวนจริงๆ
เหรอ
เออ
แสดงว่าเราหลอกสำเร็จนะ เออหลอกสำเร็จนะแต่ว่าคือก็อย่างที่บอกแหละคือจริงๆอะอยากจะเซอร์ไพรส์น้องปอยตั้งนานมากแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสแล้วก็เราก็ยังไม่พร้อมด้วยแต่ว่าตอนนี้คิดว่าเออเราสองคนพร้อมแล้วแหละเพราะว่าเราก็ซื้อบ้านแล้วเตรียมพร้อมที่จะแบบ
แล้วไปรู้
มีครอบครัวแล้ว
ไซส์มือมาจากไหนเนี่ย
เทียบจากไซส์ของคุณออย เห็นไหม สวยมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่อ้ำขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลย สวัสดีครับเอ่อช่องสปอยสปอยเมาส์ไม่ใช่ช่อง mousenatcha เออ
อ่า
นะไม่ได้ลงคลิปมานานมากจนลืมชื่อช่องตัวเองแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องลงแหละนะครับวันสำคัญแบบนี้เนาะนะครับวันนี้เออเป็นวันแต่งงานวันที่เก้า มีนานั่นเองนะจ๊ะเออซึ่งหลายๆคนก็คงจะคิดถึงเนาะช่องของเรานะครับไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะมีมา เจ็ดแปด เดือนได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาชมงานว่าวันนี้มีงานอะไรบ้างเราทำอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็บรรยากาศในงานเป็นอย่างไรมีใครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวมีใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวบ้างนะครับถ้าใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี ขาหื่นดูอยู่ตอนนี้ก็คุณนิกกี้ก็มาสาวๆก็มาเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในงานกันนะว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าสาวอยู่ฝั่งนี้วันนี้มีแขกมาเยอะมากเลยนะตอนแรกเนี่ยผมคุยกับปอยว่าถ้าเรามีงานแต่งงานเราเราจะจัดงานเล็กๆเออแค่ในเครือญาติอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
เออ นะแต่ว่าพอจิ้มไปจิ้มมานู่นนี่นั่นต้องมีพี่คนนี้ต้องมีพี่คนนั้นเราเคยทำงานกับคนนี้ญาติฝั่งผมญาติฝั่งปอยปาไปสี่ร้อยกว่าคน
โอ้โห
กลายเป็นแบบสเกลแบบต้องเป็นงานใหญ่แล้วอะ <laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากคือจริงๆเตรียมงานมานานมากๆแล้วด้วย
ครับ
อืม
สถานที่ก็ใหญ่
ใช่ครับสถานที่สวยมากเราจัดที่ลาชาเปลนะครับอยู่สุขาภิบาลห้ารู้สึกดีใจนะที่แบบว่าเรามีวันนี้จนได้นะครับหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ยังไงก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะของช่อง
จุคนได้เยอะ
mousenatcha นะครับจะรู้ว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆเลยนะเราทั้งสองคนทั้งน้องเมาส์แล้วก็น้องปอยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะฮึบ
รองเท้าเหมือนเมื่อยมากเธอ ดูรองเท้าฉันสิ
โอ้โห
เท้าฉันจะระเบิดแล้วเนี่ย วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันเลยที่ถ่ายตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายแต่ว่าไม่ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความทรงจำชีวิตหนึ่งอะมันมีแค่ครั้งเดียว
ก็แน่นอนแหละตอนแรกคิดว่าจะมีลงช่องคุณนิกกี้ด้วยนะครับนิกกี้ณฉัตรเนาะแต่ว่าเราก็คิดว่านานๆเราจะแบบมันก็มีแค่ครั้งเดียวเนาะแต่งงานมันก็ต้องมีถ่ายเป็นความทรงจำไว้หน่อยอย่างเงี้ยเนาะ
นอนนอนหลับไหมครับเมื่อคืน
หลับหลับเลย
หลับเลย
หลับเลย
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่คิดอะไรอ่ะ
อ๋อ
ค่อยมาตื่นเต้นเอาหน้างานเนี่ยตอนนี้ตื่นเต้นแหละตอนนี้อยากจะหายตัวไป after party เลยได้ไหมแบบตัดพิธีการออกไปแล้วก็นะ warp เรา warp
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวผมคัดกล้องแล้ว warp อีกที
warp ไปเลย warp ไปเก็บเก็บรูปถ่ายรูปรูปถ่ายรูปกับถ่ายคู่แล้วก็ถ่ายกับเพื่อนๆเนาะ
เม้นต์มาหน่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่ เอฟ ซี เม้นต์มาหน่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่
แล้วพี่ว่าให้ให้เท่าไหร่ครับ
ten slash ten ten slash ten สวยมากสวยมากไม่สวยได้ไงแต่งชุดเป็นแสนนี่ไม่สวยได้ไง
แหมเราจะเป็นพูดใหญ่พูดพี่บอกว่าใหญ่ฉันพูด
นี่นี่คือดีไซเนอร์นะครับ
ฝากร้านด้วยนะคะชื่อร้านร้าน King Coat อ่าชุดเจ้าสาวสวย
ๆสามชุดเลย
และเห็นหน้าสวยๆอย่างนี้ก็คือแตงโมเมคอัพนะคะผมสวยๆอย่างนี้ชื่ออะไรนะไอจีพี่นกชื่ออะไรวะเดี๋ยวได้หันมาด่าแล้วหันมาด่าแล้วคุณนก
นกเอลิกาค่ะ ฝากร้านด้วยค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่รักมากที่สุดคนเดียวในโลกนะครับเพราะว่าเออในชีวิตมีมีเพื่อนแค่คนเดียว
<laughs> มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
มีเยอะแต่ว่าคนที่สนิทที่สุดก็คือคนนี้คือเราแต่งงานทั้งทีเราก็ต้องมีเพลงแบบสำหรับเพื่อนเนาะเออ best friend เนาะเออ
ซ้อมมาเยอะซ้อมมาเยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้จะมีแบบรอบ after party เนาะก็จะมีเพลงที่แบบร้องคู่กับคุณเจมส์ด้วย
ลองดูลองดู
คือจัดมาเพื่อแบบต้องคู่กันเท่านั้นเลย
อันนี้ตั้งใจมากนะเจ้าเมาเนี่ยตั้งใจมาก ซ้อมนะทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากทำทุกอย่างมากเนี่ยจะต้องดิวทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่นี่ตั้งใจมากเต็มที่มากก็ลองดูครับว่าเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดมาให้ชม
ไม่มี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  มาเช็คฟันกันตรงนี้ แขกเยอะแยะมายิงฟันโชว์ซะแล้ว อ่ะเชิญครับคุณเบ้าครับ อย่าตัดนะ ปอยถ้าเป็นพี่นะพี่กลืนทั้งลูกโชว์เลย
ต้องกินสองคำหรือว่า
คือหนูหนูกัดหัวกัดท้ายค่ะอ่ะ เอออันนั้นคือด้านท้าย ดูลำบาก อย่านะอย่าตัดนะอย่าตัดนะอย่าตัดนะครับอย่าตัดนะครับ ถ้าตัดปุ๊บป๊าป๊าเราเอาคืนเลยนะฮะ เอาเลยครับ เรียบร้อย
เป็นไงบ้างคุณเร็วเมื่อกี้ร้องไห้หลายคนนะจังหวะไอ้เมาส์เดินไอ้เจมร้องไห้
ไอ้เมาส์แป๊บเดียวไปเลยอ่ะ
ไอ้เมาส์ร้องไห้
จังหวะมองหน้าสปอยคือน้ำตาไหลเลยเขาดีใจเหรอเพื่อน
เสียใจเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สปอยยึดหมด ไม่ไม่ก็
ดีใจกับเพื่อน
อวยพรกับเมาส์กับสปอยด้วยนะครับเห็นมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจริงๆนะครับมึงรู้ว่ามันเจอกันที่ไหน
ที่ไหน
ที่เรา จริง
ใช่ใช่ใช่มาเล่าให้ฟัง
ที่เราไหมล่ะ
แล้วแล้วคุณรู้ได้ไง
ก็คุณวัวเด็กเราอยู่ข้าง ไม่ใช่ คืออยากจะบอกว่าการเจอที่ไหนครั้งแรกเห็นไหมมันไม่เกี่ยวว่าจะเจอตามโบสถ์ตามวัดอะไรเงี้ยสุดท้ายถ้าคนเรารักกันมันก็เป็นคู่ชีวิตกันไง
เออไม่แล้วเขาผ่านทุกผ่านสุขมาด้วยกันเยอะเขาจับมือกันแน่นอ่ะถูกป่ะเพราะว่าคนเราเวลารักกันไม่ได้อยู่กันเฉพาะเวลาที่แบบมีอะไรเงี้ยคู่นี้เขาผ่านมาทุกอย่างแล้วผมว่าทุกวันนี้มันมันเหมือนมันตกผลึกตกตะกอนแล้วแล้วมันคือมันพร้อมทุกๆอย่างแล้วก็ดีใจที่เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝา
ก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวปีนี้เขาจะมีลูกกันแล้ว
จริง
ผมรอเลี้ยงหลาน
เมาส์บอกว่าอยากได้ลูกผู้หญิง
ลูกลูกผู้หญิง
แล้วก็ปล่อยปล่อย
ปล่อยอะไรผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าได้แฝดก็ดีแต่ว่าผมมันเดี๋ยวผมรอเลี้ยงลูกเมา
ได้ชื่อยัง
อะไรนะ
ได้ชื่อไหม
เดี๋ยวให้เมาส์ตั้งเองดีกว่า อย่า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 ยุ่งยุ่งอะไรเขาเลย
วันนี้ใส่ซองเท่าไหร่ครับเนี่ย
โดนบังคับดิ โอ้โห
งานเขาจัดแสนห้าคุณใส่ซองแสนหนึ่งเหรอ
ระหว่างนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติ
ก็มันไปเช็คมาแล้วว่ามันขาดทุนแสนหนึ่งมันก็เลยมาเอาที่ผมนี่แหละแสนหนึ่งโอ้โหดูดิ
กาแฟมีน้ำ
แล้วข้าวไม่มีให้กินผมกับเพื่อนเจ้าบ่าวต้องสั่ง เค เอฟ ซี มากินตอนเช้า
นี่ต้องอยู่ถึงกลางคืนด้วยใช่ไหมครับ
กลางคืนด้วยครับกลางคืนเป็นพิธีกรอีก ตังค์ก็ไม่ได้ต้องมาให้ตังค์มาอีกเนี่ยดูดิโอ้โหเหนื่อยมาก
ว่าวัน
ไปแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปสู่งานเย็นตอนนี้ขาเราเดินไม่ไหวแล้ว
งานเย็นนี่กี่โมงครับ
เริ่มหกโมงครึ่ง
เริ่มหกครึ่ง
แต่เราต้องไปเตรียมตัวก่อนเพราะเราจะได้มีเวลาถ่ายรูป
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับทำดีๆนะครับ
ตอนนี้เราต้อง
หลังจากเสร็จพิธีหายตื่นเต้นยังครับ
เดี๋ยวเราไปตื่นเต้นอีกรอบนึงไงกลางคืนนี่ตื่นเต้นกว่านะกับกลางวันอีกนะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทานข้าว มาทานข้าวก่อนเจ้าบ่าว
ที่มาป่าเนาะ
ตอนแรกคิดว่าจะนานกว่านี้นะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วนะเพราะว่าเราเริ่มตอนบ่ายสองตอนนี้ก็สี่โมงไปเริ่มงานอีกทีก็หกโมงครึ่งก็เร็วกว่าที่คิดแต่เมื่อกี้ก็เมื่อยขามากเลย ความรู้สึกมันหายไปเลยอะข้างนึงอะ อืมเมื่อกี้
เข้าใจครับ
พอสลับข้างอะตะคริวกินแล้วก็งานงานเย็นก็น่าจะอลังการกว่านี้เนาะเพราะว่าแขกจะเยอะแขกที่มาตอนบ่ายเนาะก็จะเป็นแบบญาติๆฝั่ง ฝั่งน้องเมาส์ฝั่งน้องปอยนะครับ
ช่วงช็อตตอนที่เดินเข้าในคลิปเห็นตอนที่แบบน้ำตาไหลเนี่ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงครับ
เออ มันแค่คิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนกลางคืนน่าจะหนักเลยนะผมว่า
หนักเลยครับ
เออ จริงๆนะ
ครับ
เพราะมันก็จะยิ่งกว่านี้อีก เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไป พอดีว่ามีเพลงเซอร์ไพรส์ แขกในงานนะครับแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์เจ้าสาวเพราะว่าร้องให้เจ้าสาวฟังบ่อยมาก
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
เอ่อ Nothing Gonna Change for you ใช่ เอ่ออันนี้ก็ใกล้จะถึงพิธีช่วงเย็นแล้วครับตอนนี้ก็แขกก็เริ่มที่จะเข้ามาในงานแล้วเนาะเดี๋ยวก็เราจะต้องไปข้างหน้างานแล้วก็ไปยืนเขาเรียกว่า backdrop ด้วยยืนให้แบบว่าแขกมางานแล้วก็ถ่ายรูปเรา
ไปยืนต้อนต้อนรับ
เออเราเคยแต่แบบไปงานคนอื่นไงเราก็ไปถ่ายกับคนอื่นเออทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาคิดยังไงเนาะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องลองดู ผมไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่แล้วอะ ไม่รู้ว่ายืนไปนานขนาดไหน นานไหม
นานมาก
ชั่วโมงนึงถึงไหม
ไม่มีแล้วอะ
ถึงเหรอเกินเหรอ ที่รู้ก็คือเมื่อยเท้ามากอะ เมื่อยเท้ามากแล้วก็เมื่อยเมื่อยกรามด้วย
ใช่เมื่อยมาก มันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะขออะไรเงี้ย
เนี่ยจะสามสิบห้าแล้วนะมีลูกไม่ได้แล้วนะจะมีลูกไม่ได้แล้วนะ เนี่ยเมื่อไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันถึง สิบเอ็ดปีที่แล้วอะ ผมจำไม่ได้ว่าปีปีอะไรช่วงก่อนนั้นเนี่ยผม เล่นหนังเรื่องนึงก็คือเรื่องมีกูเพื่อนจนวันตาย เออทีนี้พี่บอมเนี่ยเขารู้จักกับสปอยรู้จักทางบ้านสปอยอะไรเงี้ยเขาเหมือนกับมีงานอีเวนต์เปิดเราอะไรเงี้ยแล้วพี่บอมเขาก็เหมือนโทรมาหาผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีงานเปิดเล้านะ
คือสมัยก่อนอ่ะเขาเป็นบอยแบนด์เป็นบอยแบนด์ที่ดังมากแล้วเราก็เป็นผู้หญิงที่ชอบแบบผู้ชายหน้าคมๆอยู่แล้วชอบแบบผู้ชายคิ้วเข้มๆอยู่แล้วเขานี่คือสเปคเลยคือสเปคตั้งแต่เขาแบบดังมากๆอยู่ในวงเนี่ยวงวง วี โอ วาย เนาะคือดังมากๆแล้วก็
พอคุณแม่เขารู้ว่าผมคบกับปอยเนี่ย เขาก็จะ เหมือนเขาก็ห่วงลูกอะเนาะห่วงลูกชาย แล้วเขาก็รู้สึกว่า คนนี้มัน มันไม่ได้ตอนนั้นอยู่คอนคอนโดห้องเดียวกันตอนนั้นอยู่คอนโดมีมีผม มีสปอยมี
แต่เขาจะมาล่องกลางครับตรงกลาง
Touch me now, I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. You want me change my whole
Through, but nothing gonna change my love for you. If you have it's not so easy. I love you little difference, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to say anything. I love you just the way you are. So come with me and share the I help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing gonna change my love for you.
พ่อเราให้น้อง เป็นผู้ดูแลต่อไป เราต้อง รางวัลนี้ ใหญ่มาเป็นพยาน ก็ขอให้ รักกันอยู่กันนานๆป้าเห็น เขาวันวันแรกเขารักเขาแล้วปัจจุบันนี้เป็นปีกว่านะก็ขอให้ความดีนะ
ยินดีด้วย เย้ ไม่ร้องไม่ร้อง
จบไปแล้วนะคือว่าเป็นพิธีการที่ ยาวนานมากแต่ก็เราก็รู้สึกว่ามันก็รวดเร็วเนาะเพราะว่าเราก็มีมีความสุขเวลาที่อะไรที่มันมีความสุขมันก็จะผ่านไปไวถูกต้องไหมเออนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าตื้นตันใจมากๆก็อย่างที่ผมพูดบนเวทีอะไรก็ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนที่รักผมแล้วก็รักปอยมางานเยอะตอนแรกคิดไม่ออกเลยนะนอกจากญาติเราญาติเราก็ไม่รู้ว่าจะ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 มางานเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือเขามากันทุกคนเลยบางคนแบบจากต่างจังหวัดแล้วก็ลูกค้าจากช่องสปอยเมาส์นะครับ
ใช่ครับ
TikTok ดูอยู่ตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่ามีพี่ๆหลายคนนะเออส่งมาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเรากำลังจะแต่งงานเนาะแล้วก็บางคนมาด้วยบางคนมาร่วมแสดงความยินดีที่งานด้วยนะครับคือมันเป็นมิตรภาพที่ที่ดีมากๆเนาะแน่นอนแหละถ้าไม่มีลูกค้านะครับที่คอยอุดหนุนเรานะครับคอยเชียร์เราคอย
ครับ
support เราก็ไม่มีวันนี้แน่นอนเหมือนกัน
รู้สึกเรารู้สึกเหมือนปลดล็อกไหมฮะ
ปลดล็อกมากมันเป็นเอาจริงๆการแต่งงานเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นก็เห็นคนแต่งงานบ่อยๆทั่วๆไปอะงานแต่งงานแต่งแต่ว่าสำหรับผมอะมันเป็นเรื่องไกลตัวมากเลยนะเพราะลองคิดดูว่าผมมีพี่ชายสองคนอะพี่ชายผมก็ไม่ได้แต่งงานนะบ้านฝั่งสปอยอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครแต่งงานก็เป็นลูกคนเดียวที่แต่งเหมือนกันกับบ้านผมเอ่อคุณแม่เขาดีใจนะลึกๆเขาก็ดีใจที่แบบว่าลูกสามารถมีวันนี้ให้ให้เขาได้เขาก็เจอกับเพื่อนๆได้เจอญาติได้นั่งพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ปอยด้วยนะครับเป็นงานงานหนึ่งที่เราจะจำไปตลอดชีวิตเลยอ่ะ
อืม
เจ้าบ่าวเปลี่ยนนาฬิกาอีกแล้วค่ะ
เรา
เรือนที่เท่าไหร่แล้วครับเปลี่ยน
ไม่เราเราขายนาฬิกาไง
<laughs> ครับ
เออเราก็ต้องใส่หลากหลายถูกต้องไหม
อะไรเนี่ยนาฬิกาอะไร
เราจะใส่เรือนเดียวไม่ได้ไงไซโก้ไง
ไซโก้อะไร
ไซโก้กันดั้มไงนี่มันเพิ่งได้มาไซโก้กันดั้มนี่ limited edition ถ้าคนที่รู้จักไซโก้ดีก็จะรู้ว่ามัน rare item ขนาดไหน
อืม
วัดคิวก็หายไปทั้งนาฬิกาเลยนะ
ได้รูปคู่กับสองคนเมื่อกี้รูปแรก
ชี้แนวทางให้ผมซะแล้ว ขอบคุณครับเอาถอดคืนเลย ผมรับผิดชอบไม่ไหว
ต่อจากนี้ไปจะเป็น after party แล้วนะครับจะเป็นโชว์ของ บี โอ วาย
อันนี้เป็นเวลาที่พี่สปอยรอ
ถึงเวลาที่เรารอคอย
นี่แหละเวลาที่เรารอคอย
มาถึงแล้ว
เอ อยากเมาอยากเมาแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ผมจะพูดเลยเป็นปกติมากสุดบอกเลยว่าผมมีความสุขมากนะเมื่อกี้ผมอยากจะปิดพร้อมกับน้องปอยแต่ว่าหาน้องปอยไม่ได้หาน้องปอยไม่ได้นะครับ
ไม่เจอตัวแล้วจับ
หาน้องปอยไม่เจอใช่ไหมแต่ก็คงเป็นหาน้องปอยหาไม่เจอ
เขาเดินไป
นะครับเพราะว่ารู้สึกดีใจมากที่แบบว่ามีคนที่แบบอยู่ after party เยอะมากขนาดนี้เพราะว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีคลิปลงอีกหลายเดือน
ไม่มีคลิปลงอีกหลายเดือน
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เออเป็นวันที่ผมกับปอยเฝ้ารอคอยกันมานานมากๆนะครับที่จะมีวันที่เราสามารถสร้าง นะครับอีเวนต์แบบนี้ดีๆได้ทำให้ทุกคนแบบ มาร่วมสนุกด้วยกันขอโทษนะที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าพูดตรงๆว่าผมเมา จริงๆพูดตรงๆว่าผมเมาตอนเนี้ย
สนุกไปหน่อยสนุก
สนุกมากผมรู้สึกแบบผมไม่ได้มีความสนุกกับชีวิตแบบนี้มานานมากแล้วอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะที่แบบว่าติดตามยังไม่ unfollow ขอบคุณมากนี้เลยนะครับเพราะว่าผม เห็นเลยว่าไม่มีใคร unfollow YouTube ผมเลยตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมถ้าผมมีคอนเทนต์มีอะไร ผมจะมีคลิปมาให้ทุกคนนะครับได้ดูได้ไปร่วมสนุกแบบนี้นะขอบคุณนะ ฝากนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามตอนนี้
ครับดื่มเลยครับ
โอ้ยคุณแจ็ค ต้องบอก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 คุณแจ็คต้องดื่มคนคนละสามวิกับผม
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปงานต่อ
เฮ้ยไม่ใช่งานอะไรอ่ะ
ดูงานใน TikTok ขายนาฬิกา มีมีคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาไลฟ์ขายนาฬิกา
ชื่อช่องว่า
ฮะ
ชื่อช่องว่า
What's up
เดี๋ยวขอบคุณคุณแจ็คมากนะที่แบบว่า เอ่อมางานแต่งงานผมนะขอบคุณมากที่ถือว่าเป็นน้องที่น่ารักมาก
อะไร นี่ผม
ครับแล้วก็เป็นน้องที่อุดหนุนผมด้วยนะ
ใส่มาด้วย
ดูดิ เห็นป่ะจากร้านผมนะขอบคุณมาก นะครับคุณเตชินเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องนะครับ ในเขาเรียกว่าในสักราชนะเดียวกับผมเลยออกพอๆผมเลยออกเทปออกซีดีพอๆกับวง บี โอ วาย เออสนิทกันมาเอาจริง ก่อนวง บี โอ วาย อีกนะท่านดัชชี่
ดัชชี่ เราเป็นรุ่นพี่ดัชชี่กัน
ศิลปินร่วมสังกัดและสักราชเดียวกัน โย่ เอ้ย วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะอีกยาวนานขอไปสนุกก่อนนะ ถ้ากดติดตาม subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับขอโทษนะถ้าผมพูดอะไรผิดไป ขอบคุณนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย